ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการวันเสาร์เมามีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกัน อาจจะโดนให้ไปอยู่วันพุธ <laughs> โอเค อาทิตย์นี้จะเป็นไงปะน้องชิบะลงใหม่ครับเผื่อออกอ่าจากพรีเซนเตอร์สีทาบ้าน สู่ฆาตกรที่พูดแต่คำว่าทุงทุงทุงซาฮัวมีมนี้ถ้ามาเมื่อ สองสาม อาทิตย์ก่อนนี่ จะแจ่มมากนี่ครับ โอเค ผมคิดว่าน่าจะไปอยู่วันพุธเยอะอยู่นะ เมนนี้สำหรับคนที่มีประสบการณ์เบลอแต่เช้าเออหรือช่วงเวลาต่างๆ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์โลด คอมเมนต์ใต้คอมอ่ะโอเค เพื่อพี่ Zhevass จะไปทำคลิป คลิปล่าสุด หกถึงเจ็ด ปีแล้วมั้ง เอ้ยเดี๋ยวเบลอแต่เช้าเหรอ หกถึงเจ็ด ปีเลยเหรอ อ่าเดี๋ยวผมไปเช็คหลังบ้านแล้วกัน แผนร้ายไอติมลวง อืม อืม อ๋อ แผนนี้ก็ได้ด้วยหรือวะ เออ คิดว่าของจริงหรือคอนเทนต์ หรือว่าคอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์อ่ะแต่แผนนี้ใช้ได้เฉย น้องลิลลี่
Say I love you again. Just say.
อืม
รักนะคะ
โว้ มีมนี้ยังไม่หมดอีกเลยมีมโว้ <laughs> มีมพี่จ๋ายางจะแตกเนี่ย เมื่อพี่กิฟมี เอ ไอ รับพนักงานใหม่ เอามา พี่กิฟมี เอ ไอ อ่าไม่รู้ว่าจะคลิปเก่าหรือคลิปใหม่นะครับ
อ่าน้องเป็ดมาสมัครงานใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่จะให้ test แต่งรูปสี่รูปอันนี้รูปแรกลบผู้หญิงออกให้เหลือคนเดียวค่ะ
โอเคโอเค อืมกลายเป็นผู้ชายทั้งคู่
อืมตีโจทย์ไม่แตกนะเห็นไหมเขามองเมนูอยู่เขามาเขาต้องกินกาแฟสิเขายังไม่ได้กินเลยต้องแบบนี้
เออเอา
นี่ค่ะลบพนักงานออกแล้วใครจะชงกาแฟ อ่ะรูปที่สองเอาคนข้างหลังออกให้หน่อยค่ะ
ได้ด้วยเหรอ อ่าโอเค อืม
จะไปลบให้ยุ่งยากทำไมเนี่ยต้องวิเคราะห์รูปให้ได้นะ
เอาผู้หญิงหันหลัง
เนี่ยแค่ให้เขาหันหน้าไปฝั่งนู้นเขาก็ไม่เห็นแล้วว่าข้างหลังเขามีใครบ้างนะอันนี้รูปที่สามช่วยย้ายเขาไป
เออ เอามา
ที่วิวสวยๆหน่อย ได้
อ่าฮะ เออ
เป็ด เราเป็นร้านแต่งรูปรูปแบบนี้เขาไปถ่ายเองก็ได้ไหมจะให้มาแต่งทำไมอ่ะเนี่ยแต่งทั้งทีต้องให้มันว้าวๆหน่อย
อ้าวเอาแล้ววิวสวยๆอ่ะฮะ ยังไง
นี่เลย
อันนี้สวยเหรอเจ๊
อ่ะอันนี้รูปสุดท้ายละเปลี่ยนให้เราทั้งคู่ใส่ชุดแต่งงานให้หน่อยค่ะ
เออ
ได้
อืมต้องใส่ชุดเจ้าสาวทั้งคู่ชัวร์
เรียบร้อยแต่ต้องวิเคราะห์คำพูดลูกค้าดีๆนะว่าคำว่าเราทั้งคู่อ่ะเขาอาจจะได้แบบความเป็นหนึ่งเดียวเหมือน
อืม
หนึ่งคู่อะไรเงี้ยแบบปาท่องโก๋อ่ะเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า ชัดเจน <laughs> หนักกว่าเดิมอีก
นี่ พี่ว่าน้องเป็ดฝึกได้อยู่นะคะพร้อมทดลองงานเมื่อไหร่เอ่ย
เดี๋ยวหนูติดต่อมาอีกทีแล้วกันนะพี่
ประโยคนี้เราต้องพูดไม่ใช่เหรอ
ไอ้ skill การตัดต่ออ่ะผมว่าผ่านเนี่ยแต่ skill mindset ต้อง <laughs> ต้องไปเรียนรู้จากพี่อีกเยอะ ขอสักกล่องสิฮ่า เฮียผมขอหนึ่งโลอ่าเลือกเอาไป Logitech เอ่อ ได้ไหมอ่ะน่าจะได้เนี่ยผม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 ก็ใช้นะ Logitech เมาส์สิบปุ่มในตำนานสิบหรือเปล่าวะ น้องโครวีทครั้งที่สามฮะพี่ชีวะฉันจะต้องออกคลิปให้ได้เลย เห็นมาท่านี้แล้วแล้วก็ห้องแบบนี้น่าจะซ้อมรำหรือเปล่า อืม โอเค เอ่อ ผมไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่เลยฮะแต่ ลองสักนิดแล้วกัน ส่งครั้งที่สองครับพี่ชีวัต อืม นึกว่าจะมีช่วงท้ายอีกไม่มีเนี่ยรู้ยังทำไมผมถึงบอกบอกว่าไป นี่แหละน้องธนวัฒน์ขอตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับพี่ชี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 วัสขออะไรก่อนตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
เมื่อก้าวสู่ประเภทสมาชิกพรีเมียม คุณจะได้ปลดล็อกประสบการณ์การฟังที่ดีขึ้นกว่าเดิม
เอียงเดสกะมาโฆษณา YouTube Premium เฉย น้องธนวินความรู้เต็มเปี่ยมฮ่าฮ่าครั้งแรกครับพี่ชายหาด ไฟ มินิทครับเหรอแต่ชื่อ TikTok ไม่ใช่นะ
If you fucking lose your fucking leg, your fucked up skin just fucking closes over the fucked up stump, and you're left fucking legless, fucked for the rest of your fucking life.
อ่า แล้วมันก็จะ เป็นฟักแฟงแตงโมทั้งคลิปเลยใช่ไหมเออน่าจะ นี่ชอบน่าน่าน่าจะชอบแกงฟักมากนะเนี่ย ส่วนครั้งแรกในชีวิตครับ มีมแปลไหมอ่ะ
招待をお願いいたします。
こんにちは。
เดี๋ยว
あ、どうも。
เดี๋ยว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 ยังไง เดี๋ยวผมผมไม่เก็ตเดี๋ยว
招待をお願いいたします。
こんにちは。
ผมไม่เก็ตไม่มีซับด้วย ผมอาจจะฟังศัพท์บางคำออกนะครับ แต่มาฟังแบบนี้ผมผมฟังไม่ออกอ่ะใครฟังออกคอมเมนต์ทีคืออะไร น้องจียาจางแถมค่ะ ทำไมต้องมีจอข้างล่างด้วยอ่ะ โอเค เดี๋ยวนะ มันได้ด้วยเหรอ หรือว่ามาตัดต่อเอาทีหลังวะ ไม่แน่ใจแฮะ โอเค น่าจะตัดต่อเอาทีหลังนะครับ ขอออกหน่อยครับ โอเค คิดว่าจะทำหน้านี้แหละ เอาไปใส่ปกนะครับ อีหยัง ไปยวนพูดอีกแล้ว นี่ทำไมวันเสาร์มันชอบสลับกับวันพุธวะเนี่ย ขอออกค่ะ พี่ชิโนเอ้ย พี่ Zhevass พ่อใหญ่นี่อีกแล้ว สัตว์แปลกๆโผล่มาชัวร์
Top ten dogs, let's see, let's see, let's see.
อืมลาบราดอร์
Labrador Retrieving.
ลาบราดอร์รีทรีวิ่ง
Labrador Retrieving number ten. Very good.
อืม
Besame.
เอ่ออ่านไม่ทัน
Number one. I know Besame. Let's see. Barack Obama.
<laughs> ไม่ได้ดิ เชื่อป่ะ ถ้าเล่นมีแบบนี้บ้านเรานะโห โดนด่ายับ
Number six. Very dangerous. Chinchilla. Number
ชินชิล่า มันตัวชินชิล่าหรือวะเนี่ย
nine. Also dangerous. Let's see.
ดูแมน
Bomberman.
บอมบอมบอม <laughs> เออบ อมเบอร์แมน
Number five. Very good.
เออชิบะ
Let's see. Subaru.
ซู <laughs> ซูบารุ
Number four, Subaru Impreza. Let's see.
นี่แบบแต่กี้พูดพูดคำว่าอิเบนซ่าด้วยนะ อันนี้แล้วเนี่ย Cocker Spaniel ทำไมผมไม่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 เคยรู้จักพันธุ์นี้เลยวะ
Let me try cooking in the Spanish mood.
คือ <laughs> Cooking in the Spanish mode
Number eight, very good.
รอตเวเลอร์
Let's see Ratatouille. Number seven,
รู้ว่าพี่แกปั่นแหละแต่
I know Ratatouille. Let's see Cane di Montagna.
เอาอันนี้ถูกเหรอ
Number three and number two is, let's see, Lamborghini, of course.
ลัมโบกินี่อ่ะเดี๋ยว ทำไมอันสุดท้ายไม่โผล่มาบ้างวะเนี่ย น้องต้นอ้อเอ่อส่งรอบที่แล้วแล้วไม่ได้ออกคลิปขอแก้ตัวอีกรอบค่ะ เพื่อนคนหนึ่งที่ชอบทำตัวแปลกๆในที่สาธารณะ
มึงทำตัวดีๆดี ทำตัวดีๆให้เหมือนคนอื่นเขาหน่อยดิอายคนทำตัวดีๆพี่หนูท้อง ทำตัวดีๆไม่เหมือนชาวบ้านเขาขอร้อง ก็บอกให้ทำตัวดีๆโอเคไม่เล่นละเอออยู่นิ่งๆบ้านมึงสวยแล้ว อีนี่ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่เพื่อนหนู
เออมันก็จะมีจริงๆนะ เพื่อนที่เป็นแบบนั้นเนี่ย ผมคือหนึ่งในนั้น <laughs> ผมนี่แหละจะทำตัวบ้าๆบอๆในกลุ่ม ครั้งแรกครับพี่ Zhevass
Alhamdulillah ini bos. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah.
แล้วมันคือตุ๊กตา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมนึกว่าตุ๊กตา อีโดเหรอ ใช่ชะโดไหมเนี่ย เอาเอาโอเค ปลาอะไรใครรู้นะครับ ส่งครั้งที่ สามสิบแปด ไม่ได้ออกคลิปสักที เมื่อคุณให้เจนซีตัดคลิป อ่า บอกแค่ตัดให้ไวรัลหน่อย อ่า
นะ
ผมเก็ตอยู่นี่ครับเพราะผมโดนมาแล้ว <laughs> แต่เรื่องมันสักประมาณ ห้า ปี สี่ ปีที่แล้วมั้ง ผมโดนตัดแบบนี้ทั้งคลิป เฮิบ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 แม่งเฮิบทั้งคลิปเลย น้องคณวัฒน์ส่งครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับจำไม่ได้
ด้วย
อือฮึ
ใช่เขียวเข้มมะเนี่ย
อ๋อ
เอา
อือฮึ ไม่ถึงก็ถึงป่ะ
ดูแล้วนี่นะเฮ้ย
นั่นไง เออ เออ เก้าอี้หักซะด้วย อือฮึ นอกเรื่องแป๊บนะครับ ผมอยู่บ้านชัยภูมิกับอยู่บ้านบุรีรัมย์นี่คนละรูปแบบเลยนะ อยู่บ้านชัยภูมินี่ ถ้าใครติดตามผมนะครับ ทั้งในเฟซ ทั้งใน YouTube จะรู้ว่าผมเจอ ผีบ่อยมาก เจอแบบอาทิตย์ละครั้งเลยมั้ง เจอจนได้อัดคลิปอ่ะ เจอจนชินอ่ะ เจอจนแบบว่า แล้วแต่ แล้วแต่แล้วแต่เลย <laughs> เอาเอาที่สบายใจนะครับ แต่กลับกันมาอยู่นี่นะผมไม่เคยเจอเลย อาจจะเป็นเพราะศาลพระภูมิหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะบ้านชัยภูมิอ่ะไม่มีศาลพระภูมิ แต่บ้านบุรีรัมย์มีเนี่ยครับคือตั้งเป็นกิจจลักษณะเพราะว่าบ้านชัยภูมิเป็นบ้านจัดสรร ไอเราจะไปตั้งมันก็พื้นที่มันก็ยิ่งน้อยๆเนาะ แต่บ้านบุรีรัมย์เจออย่างอื่นนะครับสิงสาราสัตว์ ผมเจอมดมาทำรังในหูฟัง ผมเจอกิ้งกือผมเจอกระสุนพระอินทร์ผมเจอสรรพสัตว์นี่ครับตะกี้จิ้งจกแม่งเข้าไปอยู่ในซอกหรือประตู ผมปิดประตูเนี่ยผมจะอัดคลิป จิ้งจกโดนโดนประตูหนีบตาย <laughs> แล้วก็ตุ๊กแกอะไรแบบนี้ตะขาบแมงป่องมดลิ้นรู้จักมดลิ้นไหมมดดำตัวใหญ่ไม่ใช่มดดำที่มันไต่ตามกับข้าวนะ มดดำตัวใหญ่เลย กัดโคตรเจ็บแมงป่อง งู แต่ที่น่าแปลกคือไม่เจอผีเลย อันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเรื่องจริง เมามอยนานละ โอเคนะครับก็สมควรกี่เวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากใครที่ไม่ได้ออกนี่ครับอาจจะได้ออกแหละอาจจะได้อัดลงไปแล้วแหละแต่ ไปอยู่วันพุธไง <laughs> นั่นแหละไม่มีอะไรมากแล้วเจอกันใหม่พาหน้าไปสวัสดีครับเย้